กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ ตอนนี้น้ำก็ยืนอยู่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์เนาะทุกคน ขากลับพี่น้องเอ้ยนำมาสิย่างไปไอ้สถานีรถไฟฟ้า BTS อาโศกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า มันก็น่าจะบ่ไกลปานใดหั้นนะพี่น้องถ้าเราสิย่างไปเนาะ ถ้าเราสิย่างไปสถานี รถไฟฟ้า BTS อาโศกก็คือสิบ่ไกล น้ำก็เลยว่าสิย่างไปเนาะพี่น้อง ย่านนี้นะคะ น้ำบ่เคยย่างแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยส่วนหลายน้ำจะไอ้นั่งแต่ รถไฟเนาะพี่น้องเนาะผ่านไปผ่านมา มื้อนี้น้ำก็เลยอยาก พาพี่น้องมาย่างเนาะ ย่างเบิ่งฟุตบาทแล้วก็ย่างชมความเจริญอยู่ย่านกลางกรุง อยู่ย่านสุขุมวิทนั่นเองเนาะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยเนาะแบบ นักท่องเที่ยวนะย่านนี้มีแต่ต่างชาติแหม มีแต่แบบต่างชาติเนาะ มีแต่แบบฝรั่งอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ทุกคนย่านนี้แบบว่าฝรั่งเยอะมากเลยนะคะ นำว่าสิย่างไปเด้อพี่น้องเด้อนำสิย่างไปขึ้นรถ อยู่สถานี อาโศกนะคะ นำย่างจากไอเอ็มสเฟียเนาะพี่น้องเนาะ เอ็มสเฟียไปนะคะ ทุกคน โอ้โหพี่น้องย่านนี้แบบว่าเจริญมากเลยนะคะ ที่สำคัญคือแบบ ที่สำคัญคือฝรั่งเยอะมากเลย อ๋อซอยนี้เป็นซอยหยังก่อ สุขุมวิท22อ๋อ โอ้ อันนี้เป็นสุขุมวิทซอย22เนาะพี่น้อง ขาย่างข้ามทางม้าลายนำกัน โอ้ ฝรั่งเยอะมาก โอ้ฝรั่งหลายขนาด น้ำเคยได้ยินแต่ชื่อเขาเจ้าว่าสุขุมวิท22อ๋อเมื่อกี้นี่น้ำได้ย่างผ่าน โอ้เป็นบุญเด้นี่เนาะ น้ำบ่เคยรู้จักเลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้แบบเข้าซอกเข้าซอยหั้นน่ะ จั่งซี้ซะ รู้แต่ว่าย่านนี้สุขุมวิทย่านนั้นอโศก ก็รู้แต่ส่ำนั้นหั้นน่ะพี่น้องแต่ว่าบ่เคยเข้าตามซอก ตามตรอกเนาะ
เห็นรถมันติดๆเนี่ยไฟแดง
ฝรั่งหลายอีหลี อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์เนาะพี่น้องค่ะเราสินั่งรถเมล์ก็สามารถ นั่งรอตรงนี้ได้นะคะ ใช้เวลาย่าง เหิงบ่น้อบ่น่าบ่เหิงปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ไกลกันปานใดเนาะจากเอ็มสเฟียร์มา สถานีอโศกนะคะทุกคนประมาณหม้อง ย่างช้าก็ประมาณหม้อง7-8นาทีเนาะ ย่างไวก็ประมาณ5นาที6นาทีพี่น้องเอ้ย5 50นาทีเนาะประมาณนั้นทุกคน อันนี้ก็สุขุมวิท20นะคะพี่น้อง
120
ต่างชาติหลายขนาดเลยเนาะพี่อันนะ กินนำแหน่ติเอิ้นข้อยแหน่ติ สั่งขวดเบียร์แม่นอยู่พุ่นเลย โอ้ น้ำแนม <laughs> น้ำแนมเมืองน้ำว่ามันไกลกับบ่ไกลเด้พี่น้องหมุงมา10 12 13นาทีเนาะ ถ้ายางมาจากเอ็มสเฟียนะ ฟุตบาทก็เจ้าก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ฟุตบาทเนียมกริบเลยนะคะ ประมาณพู้นแหละหมุงมา10ปลายนาทีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไกลบ่ไกลปานใดเนาะ เมื่อกี้นี่เว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อว่าหา6 7นาทีนะ คนมักย่างก็ย่างได้เนาะคนบ่มักย่างก็ นั่งรถเนาะพี่น้อง สถานทูตเปรู อาร์เจนตินาสถานทูตอาร์เจนตินา มีแต่นักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะหลายอีหลีทุกคนเลย บ่ย่างตามข่อยแหน่บ่จักสองคนเนาะ โสดได้แหละเอาแบบโสดได้แหละ ไม่เดินตามข่อยแหน่บ่ เห็นว่ามีแต่ต่างชาติก็ได้ มีแต่ต่างชาติอะไรได้พี่น้อง ข่อยก็ต่างชาติคือกันเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานีอโศกแล้วนะคะ มีร้านนงร้านนวดเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทางนะ ร้านนวดหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ร้านอาหารไทยอีสาน ร้านอาหารอิหยังก็มีเนาะพี่น้อง ถึงแล้ว เป้าหมายของเราก็คือสถานีอโศกนั่นเองค่ะ ย่างคนเดียวก็ปลอดภัยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักแล้วคันสวงมัน เลิกๆเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแล้ว สี่แยกอโศกนะคะ ถึงแล้วค่ะ โอ้ เราจะขึ้นสะพานลอยกันนะคะทุกคน นี่ถึงแล้วจากเป้าหมายของเราวันนี้นะคะไป ขึ้นนำกันเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา อยู่บนสะพานลอยแล้วนะคะทุกคน เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น BTS อโศกนะคะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนู้นก็เป็นห้าง21นะคะทุกคน อยู่อโศกเนาะพี่น้อง โอ้โห ย่านนี้อยากจะบอกว่าเจริญมากๆเลยนะคะ มาย่ามใดก็เห็นแต่ความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ โห เห็นแต่ความเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นก็คือรถเยอะมากค่ะ คนก็เยอะนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ ต่างชาติเยอะมากนะคะที่นี่ รถก็ติดแน่เนาะค่ะ เพราะว่าคนหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งเขาเจ้าข้ามถนนเนาะ เห็นบ่ คนยืนรอข้ามถนนเต็มอยู่เห็นบ่ มีแต่ต่างชาติเด้อค่ะพี่น้อง อ้อยต้อยอยู่ ทุกคนน้ำงงมากเลย ทำไมเขาจอดรถ ล้ำหน้าแบบนี้อ่ะ เขาไม่กลัวรถชนบ่ รถมอเตอร์ไซค์สองคันก็จะคือจอดล้ำหน้าเนาะ อโศกมนตรีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่อโศกมนตรีนะคะ น้ำบาสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งซอยหน้าๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ น่าก็เคยได้ยินแต่ชื่อ ไกลอยู่บ่แหละจากนี้ไปซอยหน้าๆนะทุกคน ถ้าบ่ไกลน้ำสิย่างไปเนาะพี่น้อง เขาเจ้าข้ามแล้ว เขาเจ้าข้ามแล้ว โอ้ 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 ข้ามถนนแบบแล่นเลยเด้พี่น้องเบิ่ง โอ้โห คือข้ามกันจั่งซี้เนาะบัดนี้ ป๊าดติโธ่ รถติดผ่านไปประมาณ 5 นาทีพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ยังติดอยู่เนาะ ทางนี้ก็ยังติดอยู่ทุกคน ทางนี้ไปก่อน เอ้า ป๊าด พี่น้อง คนหลายแท้หลายว่า ป๊าดติโธ่ มีแต่ต่างชาติเด้นะพี่น้อง คนไทยมีอยู่ประมาณ 5% นะคะ ที่เหลือต่างชาตินะทุกคน ป๊าด พี่น้อง เป็นภาพที่หาดูยาก เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะทุกคนแบบนี้ ป๊าด ป๊าดติโธ่ โอเคจ้า พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮากะพามาชมความเจริญเนาะ อยู่ย่านกลางกรุงเด้อพี่น้อง แต่ก็ได้เห็นภาพแบบที่แบบเฮาบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะทุกคนเนาะ แบบที่ทุกคนได้ดูเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ เป็นภาพที่แบบว่า โอ้โห คนข้ามถนนหลายขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้น้ำก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย